อะไรที่เป็นปัจจัยทำให้คนยุโรปไม่อยากเดินทาง ทั้งที่โลกนี้ได้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้ว ต่อไปมันก็คงเป็นแค่ความทรงจำ จำได้ไหมว่าตอนที่มีมาตรการโควิด คือไม่ได้พูดถึงตัวเชื้อโรคนะ ตอนที่มีมาตรการโควิด เราก็ถูกปิดกั้นให้ไม่ค่อยอยากเดินทาง เพราะว่ามีความยุ่งยากต่างๆ ไปไหนก็ลงทะเบียน อย่างเช่น Thailand Pass หรือว่ากักตัว หรือว่า อ่า ต้องฉีดวัคซีนกี่เข็ม หรือต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางกี่วัน หรือ <laughs> บางทีจิตตกมากก็เอา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเดินทางเข้าประเทศนั้นเลย คือเดินทางยาก แต่ว่าค่าใช้จ่ายนั้นถูกแสนถูก ค่าเครื่องบินถูก ค่าโรงแรม ค่าที่พักโรงแรมถูก อาจจะไม่ได้บอกว่าถูกเวอร์มาก แต่ว่าถูกกว่าตอนนี้ละกัน ครับ เราก็รอกันเป็นปี กระทั่งมาตรการต่างๆนั้นเขาก็ได้ทยอยเลิกกันไป เริ่มต้นจากยุโรปก่อน เสร็จแล้วก็ทยอยเลิกกันจนกระทั่งว่าประเทศต่างๆในเอเชียก็เลิกใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามีปัญหาใหม่อีกแล้ว ก็คือปัญหาค่าครองชีพต่างๆนั่นเอง ใช่ไหม ทำให้ตรงนี้เขาก็เลยต้องมีการสำรวจกันว่าอะไรนะที่เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้คนยุโรปเนี่ย ก็คือจริงๆอันนี้เขาสำรวจจากคน ยู เค คืออังกฤษ แต่ว่าก็แน่นอนคนยุโรปส่วนใหญ่ก็อยู่ประเทศใกล้เคียงกันก็ต้องคล้ายๆกันอยู่แล้ว ว่าปัจจัยอะไรที่ส่งผลให้ทำให้เขาตัดสินใจไม่เดินทาง จริงๆต้องขยายความอีกนิดนึงว่าตัดสินใจไม่เดินทางไกล ไม่ใช่ว่าไม่เดินทางเลย ไม่เดินทางไกล ฉะนั้นเราจะเห็นว่าการท่องเที่ยวของยุโรปเนี่ยมีการฟื้นตัวที่อ๊อฟนำเสนอข่าวไปวันก่อน บางที่เนี่ยได้ฟื้นตัวไปมากกว่าช่วงก่อนโควิดซะอีก คือมันจะซบเซาไปในช่วงโควิดใช่ไหมสักสองปีกว่า อ่า แล้วตอนนี้คือเขาเกินของเดิมไปแล้ว แต่ในส่วนของการเดินทางไกลนี่แหละที่ทำให้เขาตัดสินใจไม่เดินทางไกล เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนั่นเอง ทั้งที่ช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ไม่เดินทางเหมือนกัน ก็เพราะว่ามันมีมาตรการต้องกักตัวซึ่งจะมีค่ากักตัวราคาแพงแสนแพงหรือบางประเทศก็ไม่ให้เข้าเลย ก็มันจะมีอุปสรรคกันอยู่เสมอ ก็จะมีช่วงไหนไหมที่แบบว่ามันจะไม่มีอุปสรรคอะไรเลย สถานการณ์ราบเรียบ ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพง แถมยังไม่มีอุปสรรคอะไรมากีดขวางเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอดูกันไป ตามหัวข้อนี้เดี๋ยวลงข่าวไว้ในใต้วิดีโอ ก็สองในสามของนักเดินทางก็บอกว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลกระทบกับ Holiday Plan ในปี สองพันยี่สิบสาม ของพวกเขา สองในสามเลยนะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่ามีผลมากกว่าเรื่องอื่นแน่นอน คือเรื่องของค่าครองชีพ คือถ้ามองไกลขึ้นนิดนึงก็หมายความว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยที่อย่างเช่นหน่วยงานของไทยเขาคาดหวังว่าเขาจะได้นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากปีนี้ สิบ ล้าน อาจจะเป็น สิบแปด ล้านในปีหน้า คือเพิ่มกว่าปีนี้เกือบเท่าตัววงเล็บของเดิมก่อนโควิดมา สี่สิบ ล้านก็คือเรายังได้แค่หนึ่งในสี่ของของเดิมเท่านั้น ปีหน้าคาดว่าน่าจะได้ประมาณเกือบครึ่งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าปีหน้าก็อาจจะยังซบเซาอยู่ เพราะว่าถ้าเรื่องของวิกฤตค่าครองชีพนี้ยังไม่หมดไป เขาก็ยังไม่เดินทางอยู่ดี ซึ่งนักท่องเที่ยวจากยุโรปหรืออเมริกาหรือประเทศไกลๆทั้งหลายเนี่ยเป็นเป้าหมายของการท่องเที่ยวของเรา เพราะว่ามาแล้วใช้จ่ายเยอะแล้วก็อยู่นาน ครับตามข่าวนี้เขาบอกว่าการเพิ่มขึ้นของค่าครองชีพเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้นักเดินทางในสหราชอาณาจักรเนี่ยกลัวว่ามันจะส่งผลกระทบกับแผน holiday ของพวกเขาในปีหน้า ทีนี้เป็นการสำรวจจากหน่วยงานหนึ่งในลอนดอนก็คือประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยที่กังวลว่าการเพิ่มขึ้นของค่าครองชีพเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยใหญ่ที่สุดเลย ในขณะที่หนึ่งในสี่เนี่ยบอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยเป็นปัจจัยกังวลที่สำคัญ คือค่าครองชีพกับราคาน้ำมันมันก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าค่าครองชีพก็คือราคาสินค้า ค่าเช่าที่อยู่อะไรต่างๆใช่ไหมราคาของ แต่ว่าค่าน้ำมันเนี่ยมันก็เชิงเป็นทางอ้อม ถ้าไม่ได้เดินทางก็จะไม่รู้ คือถ้าไม่ได้ขับรถหรือไม่ได้จะขึ้นเครื่องบินก็คงไม่รู้ แต่ค่าครองชีพนี่เจอโดยตรงแน่นอน โอเค อันนี้คือตามหัวข้อว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คนยุโรปตัดสินใจไม่เดินทาง คือมันเป็นการเทียบกันว่าปัจจัยอะไรที่ส่งผลมากที่สุดใช่ไหมค่าครองชีพเนี่ยเราบอกไปแล้ว เป็นปัจจัยส่งผลมากที่สุดแน่นอนถึงสองในสาม แต่ว่าความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเขากังวลมากกว่าเรื่องโควิด สิบเก้า ซะอีก ก็คือเรื่องโควิด สิบเก้า นี่เป็นปัจจัยความกังวลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็ความกังวลด้านภาวะสุขภาพฉุกเฉินอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันคืออะไร หรือว่าเรื่องหมายถึง monkeypox <laughs> ก็รวมแล้วโควิดกับภาวะฉุกเฉินด้านสุขภาพทั่วโลกก็รวมแล้ว สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความกังวลเรื่องสงครามในยูเครน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Airport Chaos ความวุ่นวายที่สนามบินที่เคยรายงานไปว่าส่งผลให้เที่ยวบินอาจจะ delay หรือยกเลิก ก็มีความกังวลเรื่องนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ความกังวลเรื่อง Brexit อันนี้เป็นเฉพาะคน ยู เค สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความกังวลเรื่องที่ ยู เค กับ อี ยู เนี่ยจะมีการตั้งด่านซึ่งกันและกัน ก็เมื่อก่อนก็ไม่มี แต่ตอนนี้หลังจาก Brexit แล้วก็ต้องมีการตั้งด่านก็อีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิ่งที่กังวลน้อยที่สุดกลับกลายเป็นเรื่องของภาวะโลกร้อนในภาษาอังกฤษคือ climate change ก็คือแค่ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนว่าการสำรวจเนี้ยเขาให้ผู้ที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยเหมือนทำนายตัวเองล่วงหน้าว่าปีหน้าเนี่ย อะไรที่น่าจะเป็นผลทำให้มันกระทบกับแผนการเดินทางของพวกเขา ก็ปรากฏว่ากังวลเรื่องโควิดเนี่ยน้อยกว่าเรื่องค่าครองชีพ แล้วก็โดยรวมถ้าแบ่งเป็นผู้หญิงผู้ชาย ก็กลายเป็นว่าผู้หญิงนี่มีความกังวลเรื่องของค่าครองชีพจะส่งผลกระทบกับแผนการเดินทางเนี่ยมากกว่าผู้ชาย ก็คือผู้หญิงกังวลถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าของผู้หญิงทั้งหมด ส่วนผู้ชายกังวล ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายทั้งหมด ที่กังวลว่าค่าครองชีพจะส่งผลกระทบ ก็ภาวะอย่างนี้เขาก็น่าจะลังเลว่าเออถ้าบังเอิญจ่ายไปเยอะๆเมื่อไหร่เนี่ยแล้วปรากฏว่ากลับมาปุ๊บเกิดมีปัญหาอะไรมากขึ้นกว่านี้อีกเนี่ยมันก็จะทำให้เขายิ่งลำบากขึ้นไปอีกก็เลยต้องกังวลไว้ล่วงหน้าแล้วถ้าแยกเป็นกลุ่มอายุเนี่ยกลุ่มไหนที่มีความกังวลเรื่องค่าครองชีพที่พุ่งสูงมากที่สุดกลับกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มวัยทำงานกลุ่มอายุกลางๆไม่ใช่กลุ่มผู้สูงอายุแต่อย่างใดอืมถ้าเป็นชาวยุโรปก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะเพราะว่าคนอายุเยอะแล้วเขาจะได้ไอ้ pension ใช่ไหมเขาก็เหมือนกับจะได้ชัวร์ๆของเขาอยู่แล้วอะแต่ว่าคนอายุ middle age ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงหกสิบห้า เนี่ยน่าจะกังวลเพราะว่ามันมีความเสี่ยงโดนให้ออกจากงานกันด้วย ไม่เหมือนคนที่ได้ pension แล้วเขาก็คงได้ตลอดใช่ไหมอันนี้อ๊อฟก็อยากจะถามคนที่ได้ pension หรือคนที่รู้จักว่าใครที่ได้เงินเกษียณว่าจะได้ตลอดไม่มีแบบว่าเอออยู่ดีๆไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ ก็คือกลุ่มวัยทำงานก็กังวลมากกว่ากลุ่มผู้สูงอายุกับกลุ่มวัย teen <laughs> เพราะว่าวัย teen นี่ประมาณว่าไม่มีตังค์จะไปอยู่แล้วก็เลยไม่กังวลเอออาจจะยังไม่ทันจะคิดด้วยอย่างนี้แต่ว่าพวกอายุแบบวัยทำงานนี้เขาต้องรับผิดชอบตัวเองจริงๆเขาก็รับผิดชอบตัวเองกันมาตั้งแต่เรียน high school กันแล้วใช่ไหมแต่หมายถึงว่ามันมีภาระมากขึ้นแต่ส่วนของวัยอายุเยอะวัยเกษียณเขาก็คงได้เงินเกษียณก็เลยไม่กังวลจากการสำรวจกลุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ก็จะมีคนกังวลเรื่องนี้ค่าครองชีพนี้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่กลุ่มอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ อ้าวแล้วอายุ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า หายไปไหน อ่าก็จะมีความกังวล เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี ถ้ากลุ่ม สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ กังวล เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม ห้าสิบสี่ถึงหกสิบห้า กังวล ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมยิ่งแก่ยิ่งกังวลน้อยลง อ่าถ้าเป็นของคนไทยคงสลับกันไหม <laughs> คนยิ่งแก่ยิ่งกังวลมากขึ้นหรือเปล่าครับพอมาถึงการสอบถามเรื่องเอ่อปี สองพันยี่สิบสอง คือหมายถึงว่าปีเนี้ยส่วนใหญ่เขาใช้จ่ายกันมากขึ้นหรือใช้จ่ายเท่าเดิมหรือน้อยลงกับการ holiday ในปีนี้เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิดคือปีนี้คนเขาใช้เงินกับการเที่ยวมากกว่าช่วงก่อนโควิดหรือน้อยกว่าหรือเท่ากันปรากฏว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้น้อยลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้มากกว่าช่วงก่อนโควิดแล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือใช้พอๆกับช่วงก่อนโควิดก็ดูแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เยอะเท่าไหร่หมายถึงว่าทั้งคนใช้น้อยใช้มากหรือใช้พอๆกันพอเลิกมาตรการโควิดเนี่ยก็มีการเที่ยวแก้แค้นกันเยอะฉะนั้นก็เลยมีคนแห่เดินทางกันมากส่วนมากน่าจะแพงขึ้นมากกว่านะน่าจะใช้เยอะขึ้นมากกว่านะกลายเป็นว่าคนที่ใช้เยอะขึ้นเนี่ยมีอยู่แค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็เลยเดาว่าถ้า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าใช้น้อยลงเนี่ยคือเปลี่ยนเป็นเที่ยวใกล้ๆหรือเปล่าอย่างเดิมอาจจะมาไกลอาจจะมาไทยหรือประเทศแถบ Southeast นี้ก็อาจจะไม่มาก็เลยใช้น้อยลงส่วนที่บอกว่าใช้มากขึ้นเนี่ยก็คืออาจจะยังเดินทางอยู่ไงก็ยอมจ่ายแพงแลกความสบายอะไรกันไปส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าใช้พอๆกันกับของเดิมเนี่ยอาจจะเหมือนว่าบริหารค่าใช้จ่ายก็เลยแบบว่าเอออันนี้อันไหนตัดได้ก็ตัดหรืออะไรเงี้ยก็เลยยังคงใช้พอๆกับของเดิมหรืออาจจะ จองตั๋วล่วงหน้ามากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างนี้แล้วมาพูดถึงการใช้จ่ายของคนอายุมากก็กลายเป็นว่ามีแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของคนที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ที่เขาบอกว่าจ่ายน้อยลงในการท่องเที่ยวในปีนี้ ส่วนคนที่อายุรองลงมาหน่อยคือ ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ ก็บอกว่ามีแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จ่ายน้อยลงแสดงว่าคนที่ยังเปย์หนักอยู่ก็คือคนกลุ่มคนอายุ ห้าสิบห้า ขึ้นไปยังเปย์หนักอยู่เหมือนเดิมฉะนั้นนี่คือกลุ่มเป้าหมายนะของการท่องเที่ยวของไทยนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าตามหัวข้อนี้เนี่ยคือสองในสามเนี่ยของนักเดินทางก็บอกว่ากังวลเรื่องของค่าครองชีพว่าจะส่งผลกระทบกับแผนเที่ยวปีหน้านี่เราไม่ได้พูดถึงปัจจุบันนะพูดถึงอนาคตว่าปีหน้าสองในสามเนี่ยเขากังวลว่าค่าครองชีพจะส่งผลกระทบกับแผนการเดินทางของเขาก็ทำให้ตรงนี้มากกว่าความกังวลเรื่องของโควิดซึ่งมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสองในสามก็ที่บอกว่ากังวลเรื่องค่าครองชีพก็คือประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าเกิดใครจะมาบอกว่าเออเขาไม่มาเพราะว่ากลัวโควิดหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่เลยมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วพอลงไปที่กลุ่มอายุแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าผู้ชายมีความกังวลเรื่องค่าครองชีพน้อยกว่าผู้หญิงก็กังวลแค่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงกังวล เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ พอมาถึงกลุ่มอายุกลายเป็นว่ากลุ่มวัยทำงาน ยี่สิบสี่ถึงหกสิบห้า กังวลเรื่องค่าครองชีพมากกว่ากลุ่มวัยเกษียณอ่าฉะนั้นกลายเป็นว่าวัยเกษียณกลายเป็นไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่อ่าฉะนั้นนี่แหละกลุ่มลูกค้าหลักของประเทศไทยซึ่งเราควรจะให้อำนวยความสะดวกกับเขาไม่ใช่เอาแต่จะไปโฆษณานะวกกลับเข้าเรื่องอีกจนได้ก็มันเสียดายแทนจริงๆแทนที่จะอำนวยความสะดวกให้มาง่ายๆแล้วก็อำนวยความสะดวกเรื่องของวีซ่าเพื่อจะได้อยู่ได้นานขึ้นสะดวกมากขึ้นกลับกลายเป็นว่าไปตั้งกฎระเบียบมากมายทั้งๆที่เราเองก็ปากก็บอกอยู่เสมอว่าอยากจะได้ลูกค้ากลุ่มนี้มาไกลเพราะว่าใช้จ่ายสูงเอ่อเราอยากให้เขาใช้สักคนละ เจ็ดหมื่น บาทต่อทริปเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งปัจจุบันใช้แค่ สี่หมื่นแปดพัน โดยเฉลี่ยอ่าแต่กลายเป็นว่าเดี๋ยวก็มีค่าเหยียบแผ่นดินบ้างเดี๋ยวก็มีคนขอให้อ่าเก็บค่าเหยียบโรงแรมบ้างหรือว่าเดี๋ยวจะขึ้นค่าแท็กซี่บ้างอะไรสารพัดครับแล้วเพื่อนๆที่ฟังอยู่อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เรากังวลเรื่องการเดินทางในปีหน้าหรือที่กังวลตั้งแต่ตอนนี้ก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ